กินอย่างไรให้ถ่ายคล่องท้องไม่ผูก ปวดท้องท้องอืดถ่ายยาก เป็นปัญหากังวลใจของใครหลายๆคน แต่เชื่อไหมว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินง่ายๆ ก็จะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ อยากถ่ายคล่องท้องไม่ผูกทำตามนี้เลย 1. กินผักผลไม้ให้มากขึ้น เน้นพวกที่มีกากใยสูงๆ เช่น ผักใบเขียว ฝรั่ง ส้ม กล้วย มะละกอสุก จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายครับ 2. ดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้ว จะช่วยทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี ของเสียไหลผ่านสะดวก ป้องกันการท้องผูก 3. กินโยเกิร์ตหรือจุลินทรีย์โปรไบโอติก ช่วยสร้างแบคทีเรียดีในลำไส้ เสริมการขับถ่าย 4. หลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยาก เช่น เนื้อสัตว์ติดมัน อาหารทอด แป้งที่เอาไว้ชุบแป้งทอด เพราะจะทำให้ท้องอืดถ่ายยาก 5. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำงานได้ดีมากขึ้น ทำตามเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้ดูท้องไม่ผูกแน่นอนครับ ระบบขับถ่ายจะดีขึ้น รู้สึกสบายท้องเบาตัวสดชื่นแน่นอน ลองเปลี่ยนมากินแบบนี้ดูครับ